ครับก็วันนี้ก็ได้มาถึงแล้วนะครับวันพุธนะฮะซึ่งวันพุธเนี่ยเราจะเปิดด่านของอันเทคูนะครับ เราจะมาดูกันว่านกฮูกเนี่ยจะทำให้เราผ่านด่านนี้ได้ไหมนะ ก็เราจะได้นกฮูกมาแทนโทกากระต่ายนะครับมา เป็นช่วงเวลาประวัติศาสตร์ก็ว่าได้แต่ขอใส่ก่อนนะครับจะได้ดันพลังนิดนึงเนาะ สำคัญมาก อยู่ไหนนะตัวนี้ออกไปอยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน ตุ่มโอเค นี่จะเป็นทีมที่ใช้นะครับมาดูว่าเราจะสามารถ ผ่านได้หรือเปล่านะคือ2ด่านแรกเนี่ยผมผ่านได้อยู่แล้วด่านที่ไม่ผ่านจะเป็นด่านสุดท้ายนะครับมาดูกันเลย ก็คิดว่าน่าจะผ่านแล้วนะครับเพราะว่านกฮูกก็ damage ค่อนข้างดีแล้วมันไม่ใช่เป็นสีฟ้าด้วยนะเพราะตอนแรกโทกะมันเป็นสีฟ้ามันก็โดน ปิด auto ก่อนนะครับ ลืมปิด
じゃあな。
วตัชิกะออกะ
わきまえて。
อากูอากู ซัดไปเลยอย่าไปกลัว บึ้ม3 ล้านบึ้มโคตรแรงมาดูว่าจะผ่านไหมนะครับอันนี้ก็ผ่านอยู่แล้วเนาะเพราะเรา <laughs> ขนาดเราไม่มีนกฮูกก็ผ่านแล้วนี่มีนกฮูกมาอีกก็ ง่ายสบายคูณ2หรือเปล่า อันนี้น่าจะตายแล้วนะ
じゃあな。
โอ้ อันนี้คือเป็นสิ่งเดียวที่ผมแบบรู้สึกว่าอยากได้ VIP เลยนะครับเพราะว่า ถ้าเพื่อนๆมี VIP อ่ะเราจะสามารถ กวาดล้างด่านพวกนี้ได้สบายๆไม่ต้องมานั่งเล่นเอง เพราะมันค่อนข้างจะเสียเวลาเยอะมากๆแล้วก็ถ้าเพื่อนเข้าถึง end game แล้วอ่ะตรงนี้มันสำคัญมากๆเลยนะเป็นจุดที่ควรเอาพลังงานมันลงเยอะมากๆนะไอ้อัพเนี่ยอัพฉากเนี่ย บอกเลยสำคัญจัด แล้วมันอัพยากไงแล้วมันก็ค่อยๆเพิ่มพลังนะครับดังนั้น นะ ไม่ควรพลาดจริงๆนะตรงนี้ และมันลำบากยังไงนะเหรอ มันลำบาก ตรงที่ <laughs> โอ้ดูการ์ด มันลำบากตรงที่เราเดี๋ยวผมให้ดูแล้วกันนะว่าลำบากเพราะอะไร มันจะให้ดูอย่างเดียวนะไม่บอก เพราะผมบอกไม่ถูกนะครับลืมชื่อไปแล้ว นี่ก็ ปึ๊บตายแล้วก็ โอเค เราต้อง set up กันหน่อยอะดิ นกฮูก3ดาวแรงขนาดไหนบึบบึบเอ้า สงสัย stack มันหมดไปพอดีนะครับแม่งเบาเฉย3.7 ล้าน เท่ากับ2ดาวนะตอนแรกงงเลยวะ ก็ถ้าอันที่คู่ผมแบบทีมแน่นแล้วเดี๋ยวผมจะเริ่มไปปั้นต้นอาโอต่อแล้วนะครับ ตอนนี้ต้นอาโอตัวที่ผมเล็งๆเอาไว้อยู่เนี่ยก็คือเจสันเขียวนะครับ ไม่รู้ว่ามันจะมาตอนไหนอะ ซึ่งถ้ามันมาตอนนี้ก็คงจะต้องผ่าน <laughs> แต่ถ้ามันยังมีเวลาให้ผมก็น่าจะทันอยู่นะครับ เพราะเจสันเขียวก็ เรียกได้ว่าลูกพี่ลูกน้องกับเจสันมืดเลยนะครับ ถึงแม้จะอ่อนกว่าแต่ก็ พอจะใช้แทนกันได้อยู่นะครับ ดังนั้นก็ เลยจะเป็นตัวที่ผมต้องการด้วยนะครับ ก็ตอนนี้ทีมต้นอาโอผมก็อยากได้เจสันเขียวแล้วก็ อายาโตะเขียวนะครับ มาด่าน2ก็จะเริ่ม ยากขึ้นมาหน่อยนึงนะครับผม แต่ก็ยังไม่ยากมากเนาะ ไอ้ด่าน3นี่แหละที่มันยากสำหรับอันทิคุนะ บึ้ม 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 ฟันเข้าไป ชิวชิวสิวสิวปะซิวปะซอยจัด7 ล้านแรงไม่แรงนะครับนิชิอินิชิโอนิชิกะเนี่ย เรียกได้ว่าเป็นนกฮูก2ก็ว่าได้นะครับ skill ค่อนข้างคล้ายกันอยู่นะแค่มัน พอมัน stack แล้วมัน stack ได้น้อยกว่าไม่รู้ทำไมเหมือนกัน อุ้ย overkill ป่ะเนี่ย5 ล้านนะครับผม สวบสวบสวบ เรียกได้ว่า damage ก็คือบีบีโอ้ยลืมล็อก เพลินไปหน่อยลืมล็อกเลยนะครับเสียไป เก่งไม่กลัวกลัวเอ้ยโอ้โหพลาดอีกแล้ว เก่งไม่กลัวกลัวมาเยอะ นี่ครับนกฮูกซัดเข้าไป และคือข้อดีของนกฮูกอีกหนึ่งอย่างที่แบบอาจจะลืมไปก็คือเวลามันตีเนี่ยมันลบ buff ศัตรูด้วยนะโอ้โหเป็นยังไงหล่อจัด นะครับ จ้านะ ตุบตุบตุบ รอบหน้าน่าจะตายเนาะ โหเหลือ1ว่ะ เรื่องนี้ก็ เคลียร์พวกนี้ออกไปนะครับพวกการ์ดที่เป็น เหลืองๆเนี่ยจะเคลียร์ไปแบบนี้เลยนะครับเพราะว่ามัน ไม่ได้ดีขนาดนั้นนะ เวลาตีบอสไอ้การ์ดพวกนั้นมันไม่ค่อยแรงเลยนะครับ สวบ ปึ๊บ เนี่ย 700,000ใช่ไหม3 ล้าน เอ้ยทำไมนิชิอิก็แรงเหมือนกันนะ สงสัยเพราะแบบ stack มันนานกว่า นกฮูกคือมันต้อง stack กับตัวมันเองอ่ะ มันต้องใช้การ์ดแต่นิชิอิคือเป็น skill passive มันต่างกันเล็กน้อย เทียบกันเห็น อ้าวนกฮูกได้เปรียบนะเนี่ย2.5 ล้านนะ3 4เป้าหมายนิชิอิ3 ล้าน เอาเฮ้ย นกฮูกน้อง แต่ต้องเข้าใจนะว่านิชิอิคือ stack มัน เก็บง่ายกว่านกฮูก เพราะว่านกฮูกต้องตีเองนะ แต่นิชิอิคือให้เพื่อนตีก็ได้นะ เออว่ะ ผมเพิ่งสังเกตว่านกฮูกเราไม่ไล่โจมตีเลยนะ ในโหมดนี้มันไม่ไล่โจมตีหรอ หรืออะไรวะ2.8 ล้าน 1.9 ล้าน
じゃあな。
โอ้ ชิวๆป่ะ แต่ว่าจะไม่ชิวหลังจาก <laughs> ด่านต่อไปแล้ว แต่จะชิวก็ได้นะ ใครจะไปรู้นกฮูกอาจจะแบบพลิกจักรวาลมาเวลไปเลยก็ได้นะ เรียบร้อยครับ นี่นะที่ผมบอกตอนแรกก็คือแบบ เนี่ย มันเป็นแกนฉากของ CGG เว้ย เอ้ย CGG เลย CCG นะครับ คือทีมมันสลับกันนะ ก็คือถ้าเพื่อนอยากฟาร์ม CG อ่ะ ฟาร์มแกนฉากของ CGG ต้องทำทีมอันเทคุ แต่ถ้าเพื่อนๆอยากฟาร์มแกนฉากของอันเทคุ ต้องทำทีมต้นอาโอกิริ โอ้ my god ตอนนี้ผมก็เลยอีกหนึ่งเหตุผลที่ผมต้องทำทีมอาโอกิริก็คือต้องเอามาปั้น ACGG เอ้ย เอามาปั้นอันเทคุเนี่ยแหละครับ แม่งกวนตีนจัดเกม มา ก็ความยากของด่านนี้ก็คือเอมาโดะฟ้าเนี่ยแหละ ไม่ต้องเรียกว่าลูกนะครับ ลูกเอมาโดะเนี่ย มันน่ารำคาญมากๆเลยนะครับ มันทำให้ skill card เราแบบ ไม่มีเลเวลเนี่ยแม่งกวนตีน ดังนั้นผมจะเล็งมันเป็นพิเศษเนาะ เออ ไม่เห็นเป็นไรเลย ดูผมจำผิดวะ อ้าว งงเลยดิ
じゃあな。
เอ๊ะทำไมนกฮูกมันแบบไม่รับ damage เลย ปกติมันต้องช่วยรับ damage ไม่ใช่เหรอวะ เออช่างหัวแม่งนะครับ ไม่ได้เดือดร้อนอะไรเลย ไปหาไตโหง เอาที่อย่างนี้ไล่โจมตี What the fuck งงวะ แล้วก่อนหน้านี้ไม่ตีวะ นี้ตาย โอเคครับผม สวยงามตามท้องเรื่อง เหมือนจะชิวๆนะ เหมือนจะนะ เหมือนจะ อย่าเพิ่งรีบด่วนสรุป เดี๋ยวแม่ง ลำบากอีกนะครับ เอาลืมล็อก
じゃあな。
<sighs> มองไม่เห็นว่ะ บัฟบัง โอ้ย ผ่านว่ะ รู้เลยว่าผ่านนะครับผม หรือเขาแบบทำให้มันง่ายขึ้นแล้ววะ จะไปรู้อะ จำไม่ได้ อย่าเพิ่งรีบด่วนสรุป เพราะว่ามันมีบัฟไร้แรงนะครับ ไร้แรงก็คือแรงจริงๆ ปึ๊บ 2 ล้าน แล้วรอบ2แรงกว่า อ้าว ไม่แรงกว่าเลย ฟัน แรง แรงจัด เอ้ย หยุดฟันได้แล้วมั้ง ฟันอะไรขนาดนั้นน่ะ หวังว่าจะพอ
じゃあな。
ไม่พอ กวนตีนละ โอเค เรา set up ไปด่านต่อไป มาด่าน3นะครับผม ความตึงก็ต้องเพิ่มขึ้นอีกขั้น เราเอานี่ก่อนเลยแล้วกันนะ เพราะเราได้สีแดงมา2อันอย่างงี้ น่าจะแรงจัด 1ที 2 ล้าน โดนไป4ล้านยังไม่ตายนะครับ อามอนเนี่ย what the fuck ถั่วแข็งจัด อย่าเพิ่งตาย อินามิน้องรัก กด skill ไม่ออกด้วย สุดยอด ล้านสาม 3 ล้าน 2 ล้าน ในที่สุดก็ผ่านนะครับผม แต่ค่อนข้างจะนาน ส้นตีนอะไรวะน่ะ อย่างนี้แล้วกัน ตุบ ตุบ ฮิว ตุบ สวยครับ ผ่านแล้ว โอเค ผ่านของ CGG ได้แล้วครับ เป็นด่านแรก เพราะว่าผมเล่นเป็นอันเทคุหลัก ก็เลยค่อนข้างจะผ่านได้ง่ายๆนะ แต่ก็เหมือนที่ผมบอกอะ มันให้แกนฉากของ CGG เว้ย <laughs> แล้วผมเล่นอันเทคุ ผมต้องไปปั้นต้น RO เพื่อมาผ่าน โอ้โห แล้วดูดีครับ รางวัลที่ได้ ใช้ไป พลังงานไป600นะครับ นี่คือสิ่งที่ได้ โอ้โห จะหลุดเลยวะ แม่งให้เยอะไปไหมเนี่ย โอเคครับผมก็คลิปวิดีโอก็จะประมาณนี้นะครับ เพื่อนๆผ่านทุกด่านได้หรือยังนะ ผมยัง ผมได้แค่ด่านนี้ของ CG นะครับ ของ ทีม CG ทีมตัวเองเนี่ยแม่งยังได้แค่ด่านเดียวอยู่เลยนะ ก็ต้องปั้นๆไปก่อนนะครับ